สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูดาจะพานักเรียนไปเรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีในท้องถิ่น ในรายวิชาหน้าที่พลเมือง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ขนบธรรมเนียมประเพณีในท้องถิ่นมีความสำคัญ แต่ละภูมิภาคของไทยมีขนบธรรมเนียมประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่น เช่น การแต่งกายด้วยชุดประจำถิ่น ประเพณีท้องถิ่น ปัจจุบันขนบธรรมเนียมประเพณีในท้องถิ่นหลายแห่งลดความสำคัญลง และอาจสูญหายได้ เราจึงควรเรียนรู้และร่วมกันอนุรักษ์ ที่น่าสนใจ และยังคงได้รับการสืบสานมาจนปัจจุบัน คือ ประเพณีแห่หงส์ธงตะขาบ ที่ถือปฏิบัติกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์ โดยเป็นการนำธงตะขาบที่วิจิตรงดงาม ไปแขวนไว้ที่ด้านหลังเสาหงส์หน้าเจดีย์สถาน อันเป็นสัญลักษณ์ของวัดมอญ เพื่อแสดงให้ผู้คนทราบว่าบริเวณนั้นเป็นวัด หรือปูชนียสถาน ทั้งยังเป็นการถวายพุทธบูชาด้วยเช่นกัน คำว่าเสี่ยวในภาษาของภาคอีสาน หมายถึง มิตรแท้ เพื่อนแท้ หรือเพื่อนตาย ที่มีความจริงใจ ซื่อสัตย์ เกื้อกูล และผูกพันกันยาวนาน ซึ่งชีวิตทั้งคู่เสี่ยวและครอบครัว พิธีผูกเสี่ยวจึงถือเป็นประเพณีอันดีงามของภาคอีสานที่สืบทอดกันมายาวนาน นอกจากนี้จังหวัดขอนแก่นยังมีชื่อเสียงในเรื่องการทอผ้าไหม โดยเฉพาะอย่างยิ่งผ้าไหมมัดหมี่ ซึ่งถือได้ว่าเป็นลายผ้าที่โดดเด่นของภาคอีสาน และเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของจังหวัดขอนแก่น ด้วยเหตุนี้ทางจังหวัดขอนแก่นจึงมีแนวคิดที่จะพัฒนางานเทศกาลดังกล่าวให้มีศักยภาพเพิ่มขึ้น โดยเน้นยกระดับให้เป็นการจัดงานแสดงงานไหมนานาชาติ เรียนรู้เส้นทางสายไหม ณ ลุ่มน้ำโขง ประเพณียี่เป็ง ประเพณีลอยกระทงของชาวล้านนาที่มีประวัติความเป็นมาอันยาวนาน โดยในปัจจุบัน ประเพณียี่เป็งยังคงเป็นประเพณีที่มีการสืบทอดและจัดขึ้นในช่วงวันเพ็ญของเดือน 12 ของทุกปี ประวัติความเป็นมาและความเชื่อเกี่ยวกับประเพณียี่เป็ง ในพงศาวดารโยนกและจามเทวี ได้บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับประเพณียี่เป็งเอาไว้ว่า ครั้งหนึ่ง เมื่อบ้านเมืองเกิดภัยพิบัติร้ายแรงด้วยโรคอหิวาตกโรค ขึ้นที่แคว้นหริภุญชัย ชาวเมืองล้มตายเป็นจำนวนมาก ทำให้ชาวเมืองที่เหลือต้องอพยพไปอยู่หงสาวดี นานถึง 6 ปี จึงกลับคืนสู่เมืองเดิม ครั้นถึงเวลาเวียนมาบรรจบครบวันที่ต้องจากเมืองไป จึงได้ทำพิธีรำลึกถึงญาติพี่น้องที่ล่วงลับไป ด้วยการทำกระถางใส่เครื่องสักการะบูชา ธูปเทียนลอยน้ำ แล้วนำไปลอยตามน้ำ เรียกว่าการลอยขโมด หรือลอยไฟ นั่นจึงเป็นที่มาของประเพณียี่เป็งที่มาจนถึงทุกวันนี้ เนื่องจากงานบุญยี่เป็งเป็นงานบุญใหญ่ ในช่วงบุญพี่น้องชาวล้านนาจึงนิยมตกแต่งวัด บ้าน ด้วยต้นกล้วย ต้นอ้อย ทำประตูป่า ทางมะพร้าว ดอกไม้ ตุง ช่อประทีป ส่วนในช่วงกลางคืนจะจัดงานรื่นเริง ประดับประดาด้วยแสงสี ขบวนและปล่อยโคมที่สวยงามตระการตามาก โดยเฉพาะการปล่อยโคมนั้น ถือเป็นกิจกรรมสำคัญของงานบุญนี้ เพราะพี่น้องชาวล้านนาเชื่อว่า เปลวไฟในโคมที่ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้านั้น เป็นสัญลักษณ์ของความรู้ ภูมิปัญญา และความปราดเปรื่อง และแสงสว่างที่ได้รับจากโคม จะช่วยให้ชีวิตพบเจอแสงสว่าง สามารถดำเนินชีวิตไปได้ถูกทาง นอกจากนี้แล้ว ในช่วงบุญยี่เป็ง ที่พี่น้องชาวล้านนายังนิยมรักษาศีล ปฏิบัติธรรม ฟังเทศน์มหาชาติ เพื่อสร้างบุญบารมี และเป็นสิริมงคลให้กับตนเองอีกด้วย ประเพณียี่เป็ง ประเพณีลอยกระทงของชาวล้านนา วัฒนธรรมไทยด้านการแต่งกาย ตั้งแต่ในอดีตมานั้น คนไทยมีเอกลักษณ์ด้านการแต่งกายที่ใช้ผ้าไทย ซึ่งทำมาจากผ้าไหม ผ้าทอมือต่างๆ นำมาทำเป็นสไบสำหรับผู้หญิงไทย ส่วนผู้ชายก็มีการแต่งกายที่นิยมสำหรับชาวบ้าน ก็คงหนีไม่พ้นผ้าขาวม้า ซึ่งนิยมใช้มาตั้งแต่สมัยโบราณ จนถึงปัจจุบันก็ยังมีอยู่ ความสำคัญของวัฒนธรรมไทย 1. วัฒนธรรมเป็นเครื่องสร้างระเบียบแก่สังคม วัฒนธรรมไทยเป็นเครื่องกำหนดพฤติกรรมของสมาชิกในสังคมไทย ให้มีระเบียบแบบแผนที่ชัดเจน รวมถึงการแสดงพฤติกรรม ตลอดจนถึงการสร้างแบบแผนของสังคม ทำให้ความคิด ความเชื่อ และค่านิยมของสมาชิกให้อยู่ในรูปแบบเดียวกัน 2. วัฒนธรรมทำให้เกิดความสามัคคี ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สังคมที่มีวัฒนธรรมเดียวกัน ย่อมจะมีความผูกพัน เกิดความเป็นปึกแผ่น จงรักภักดี และอุทิศตนให้กับสังคม ทำให้สังคมอยู่รอด 3. วัฒนธรรมเป็นตัวกำหนดรูปแบบสถาบัน เช่น สถาบันครอบครัวของแต่ละสังคมจะแตกต่างกันไป ทั้งนี้เนื่องจากวัฒนธรรมในสังคมเป็นตัวกำหนดรูปแบบ เช่น วัฒนธรรมไทยกำหนดรูปแบบความสัมพันธ์ของครอบครัวเป็นแบบสามีภรรยาเดียว ในสังคมอื่น ชายอาจมีภรรยาได้หลายคน หรือหญิงอาจมีสามีได้หลายคนเป็นต้น 4. วัฒนธรรมเป็นเครื่องมือช่วยแก้ปัญหา และสนองความต้องการของมนุษย์ มนุษย์ไม่สามารถดำรงชีวิตภายใต้สิ่งแวดล้อมได้อย่างสมบูรณ์ ดังนั้น มนุษย์ต้องแสวงหาความรู้จากประสบการณ์ที่ตนได้รับ การประดิษฐ์คิดค้นวิธีการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์ต่อชีวิต และสนองความต้องการของมนุษย์ให้มากที่สุด 5. วัฒนธรรมช่วยให้ประเทศชาติเจริญก้าวหน้า หากสังคมใดมีวัฒนธรรมที่ดีงาม เหมาะสม เช่น ความมีระเบียบวินัย ขยัน ประหยัด อดทน การเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน สังคมนั้นย่อมเจริญก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็ว 6. วัฒนธรรมเป็นเครื่องมือแสดงเอกลักษณ์ของชาติ ที่แสดงให้เห็นว่าสังคมไทยแตกต่างจากสังคมอื่น เช่น วัฒนธรรมทางด้านการทักทาย คนไทยทักทายกันด้วยการยกมือไหว้ สังคมญี่ปุ่นใช้การคำนับ สังคมตะวันตกใช้การสัมผัสมือ เป็นต้น สังคมไทยในยุคปัจจุบัน มีผู้คนหลากหลายเชื้อชาติปะปนอยู่ในสังคมเป็นจำนวนมาก ดังนั้นจึงเกิดความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมที่เข้ามามีบทบาทต่อความคิดและพฤติกรรมของเด็กไทยมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแต่งกาย การใช้ภาษา ประเพณี กิริยา ท่าทางมารยาท การแสดงออกทางสังคม ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้น การที่รับเอาวัฒนธรรมของต่างชาติเข้ามามีบทบาทในวิถีชีวิตแบบไทยๆนั้น ก็ไม่ใช่เรื่องผิดแต่อย่างใด แต่คุณพ่อคุณแม่ควรจะสอนให้ลูกนำเอาวัฒนธรรมต่างชาติมาปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตแบบไทยๆได้อย่างเหมาะสมด้วย ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญก็คือ แม้ว่าจะมีวัฒนธรรมหลากหลายของชาติต่างๆเข้ามา มากมายในสังคมนั้น ทำอย่างไรเด็กไทยก็ยังมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทยอยู่เสมอ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ควรช่วยปลูกฝังดังนี้ 1. ชวนลูกเล่นแบบไทย 2. ปลูกฝังให้ลูกใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้อง 3. ปลูกฝังให้ลูกมีความภาคภูมิใจในขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมไทย 4. ปลูกฝังให้ลูกคุ้นเคยกับวิถีชีวิตแบบไทย ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์หรือปิดเทอม ควรพาคุณพ่อคุณแม่ พาลูกไปเที่ยวต่างจังหวัด ไปดูวิถีชีวิตของชาวนา ชมโบราณสถาน ดูพิพิธภัณฑ์ต่างๆของไทย 5. ปลูกฝังให้ลูกรู้จักรักศิลปวัฒนธรรมไทย คุณพ่อคุณแม่ควรปลูกฝังให้ลูกรู้สึกชื่นชมและความงดงามของศิลปะวัฒนธรรมความเป็นไทย เช่น ไปชมมหรสพดนตรีไทย พาลูกไปดูโขน ฝึกเล่นดนตรีไทย สังคมไทยในยุคปัจจุบัน มีผู้คนหลากหลายเชื้อชาติปะปนอยู่ในสังคม ความสำคัญของขนบธรรมเนียมประเพณีในท้องถิ่น ในแต่ละภูมิภาคของไทยนั้น มีขนบธรรมเนียมประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่น เช่น การแต่งกายด้วยชุดประจำถิ่น ประเพณีท้องถิ่น ในปัจจุบันขนบธรรมเนียมประเพณีในท้องถิ่น หลายแห่งลดความสำคัญลงและอาจสูญหายได้ เราในฐานะคนรุ่นใหม่จึงควรร่วมกันอนุรักษ์ วิธีการอนุรักษ์ก็เช่น การแต่งกายด้วยชุดประจำท้องถิ่น เสื้อมอฮ่อม ผ้าซิ่น หรือการเข้าร่วมประเพณีในท้องถิ่น เช่น ประเพณีปอยสางซอง ประเพณีบุญบั้งไฟ เด็กๆลองสำรวจตนเองว่าได้ปฏิบัติตนที่แสดงถึงวิถีชีวิตที่ดีงามอะไรบ้าง เกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณีในท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกาย การเข้าร่วมประเพณี การเผยแพร่ประเพณีที่ดีงาม เรื่องความเป็นไทย ให้นักเรียนสำรวจตนเองลองดูนะคะ ว่าได้ปฏิบัติตนที่แสดงถึงวิถีชีวิตที่ดีงามแบบไทยอะไรบ้าง 1. ทำบุญตักบาตรตอนเช้า ไหว้พ่อแม่ก่อนไปโรงเรียน แต่งเครื่องแบบให้ถูกต้อง เข้าแถวเป็นระเบียบ ตั้งใจเรียน ไหว้คุณครูและผู้ใหญ่ เคารพกฎหมาย พูดจาไพเราะ เข้าแถวซื้อของทุกครั้ง